วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศอินเดีย ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการสงฆ์ไทยได้เกิดขึ้น ณ แดนพุทธภูมิ ในงานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อำนวยการจัดงานโดยคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล นับแต่อดีตกาลมายังไม่ปรากฏว่ามีการนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระสังฆาธิการจากประเทศไทย และเจ้าอาวาสวัดไทยทุกวัดในแดนพุทธภูมิ จำนวนมากถึง เก้าสิบเอ็ด รูป มาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีหลวงเช่นนี้มาก่อน อีกทั้งในงานยังมีคนไทยที่เดินทางมาจากประเทศไทย โดยสายการบินเช่าเหมาลำจำนวน สาม ลำ รวมคนประมาณ ห้าร้อย คนเข้าร่วมในพิธี โดยในงานมีการเจริญพระพุทธมนต์ สิบสอง ตำนาน พร้อมด้วยบทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ตลอดจนการเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ต่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้ ก่อนจะน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จึงถือเป็นการจารึกประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่ง ให้แก่คณะสงฆ์ไทย บนแผ่นดินแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
सङ्घम्।